ครับก็ หลังจากที่ผมได้ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการ เพาะเมล็ดกล้วยไม้จากฝักกล้วยไม้นะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ในการ ที่จะถ่ายทอดความรู้เหล่านี้ให้กับผู้คนที่สนใจนะครับก็เรียกว่าบางครั้งเนี่ยก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า ทำกัน ไม่ได้ง่าย เท่าไหร่นักนะครับมันต้องอาศัยความที่เรียกว่า สนใจพอสมควรสำหรับคนที่มีใจรักแต่ก็ไม่ยากเกินไปกว่าที่เราจะทำหรอกครับ ก็ลองไปค้นดูคลิปเก่าๆของมิสเตอร์ชล เป็นตอนๆนะครับก็มีหลายตอนด้วยกันนะครับ เช่นเรื่องเกี่ยวกับ คลิปแรกเลยครับก็คือ เพาะกล้วยไม้ง่ายนิดเดียวหลังจากนั้นก็เป็นในเรื่องของการเตรียมสารเคมีแล้วก็มีไปตามลำดับอีกหลายตอนด้วยกันถ้าหากว่าทำตามที่มิสเตอร์ชล แนะนำนะครับแล้วก็ถ่ายทอดลงคลิปลง YouTube ไว้เนี่ยคิดว่า ก็น่าจะทำได้อยู่นะครับสำหรับคนที่สนใจจริงๆนะครับแต่ถ้ายังทำไม่ได้นะครับก็ติดรายละเอียดตรงไหนจะโทรมาสอบถาม หรือว่าจะรอเรียนรู้กับมิสเตอร์ชล เลยก็ได้นะครับซึ่งก็มีโครงการจะเปิดหลักสูตรในอีกไม่ช้าไม่นานขณะนี้ก็มีการลงทะเบียนที่จะเข้ามาเรียนรู้กันแล้ว จำนวน หนึ่งนะครับซึ่งก็เรียกว่าหลังจากที่มิสเตอร์ชล ถ่ายทอดสิ่งต่างๆเหล่านี้ออกไปเนี่ย ก็ได้รับความสนใจนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ การเพาะกล้วยไม้เป็นนะครับเห็นรายได้นะครับก็เรียกว่า มันเห็นรายได้จริงๆนะครับเพราะว่าเราประหยัดต้นทุนในเรื่องของการ ที่จะ ไปจ้างเขาเพาะนะครับแล้วไม้เนี่ยกล้วยไม้เนี่ยเวลามันขึ้น แค่เบอร์หนึ่งเนี่ยนะฮะ ถ้ามันขึ้นดีๆเนี่ย ที่ผมเคยบอกว่ามีที่เป็นร้อยไร่ก็ปลูกไม่หมดครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็มีคนสอบถามมาว่านะครับ เอ่อ เราจะเพาะกล้วยไม้เนี่ย เราจะต้องมีเครื่องมืออะไรบ้างที่เอาไปใช้ในการเปิดฝักกล้วยไม้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับก็คือในเรื่องของ เอ่ออุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์นะครับก็จะมีอันแรกเลยครับ นี่ครับ ตะเกียงแอลกอฮอล์นะครับ ในเรื่องของตะเกียงแอลกอฮอล์เนี่ยนะครับ ก็ มีข้อที่จะต้อง เอ่อเน้นย้ำนะครับ ว่า เราอาจจะดัดแปลงใช้อย่างอื่นก็ได้นะครับที่สามารถจะจุดไฟแล้วใช้แอลกอฮอล์จุดติดนะครับคำว่า วัสดุอุปกรณ์เนี่ยที่มีเนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของมาตรฐานแบบนี้เสมอไป ก็มีบางท่านนะครับ ใช้ขวดลิโพนะครับ แล้วก็ใช้ผ้านะครับ ก็ดัดแปลงใช้เอาเป็นไส้ตะเกียง แล้วก็ใช้แอลกอฮอล์เนี่ย เป็นตัวที่ จุดนะครับ ทีนี้แอลกอฮอล์นะครับ ผมเคยนะครับ แอลกอฮอล์ที่เทเข้าไปในขวดเนี่ยนะ ปรากฏว่าถ้าแอลกอฮอล์ล้างแผลทั่วไปนะที่มีจำหน่ายอยู่ตาม ห้างสรรพสินค้าหรือตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์เนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจุดไฟไม่ติดนะครับ มันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้า เอาแบบถูกๆสะดวกสะดวกเลยก็คือไปซื้อแอลกอฮอล์ประเภทที่เรียกว่าแอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อันนี้เป็นข้อแนะนำนะครับ ส่วน ตัว อาร์ สิ่งต่อไปที่ต้องมีในตู้นะครับ ก็คือ สิ่งนี้ครับ เพลท เพลท หรือว่า จานนะครับ ถ้าไม่มีเพลทแบบนี้นะครับ ก็ใช้จานธรรมดาเนี่ยแหละครับ เวลาที่ เราเข้าไป ทำการเปิดฝักในตู้เนี่ย เอ่อ เราจะต้องใช้เพลทตัวนี้นะครับ ในการวางภาชนะต่างๆ หลังจากที่เราฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือ ผมยกตัวอย่างนะครับว่า เพลท เวลาที่ เราจะใช้เพลทนี้นะครับ ก็คือวัสดุอุปกรณ์อื่นๆ เราก็จะพอฆ่าเชื้อเสร็จเราก็จะมาวางไว้บริเวณให้ ปากของวัสดุอุปกรณ์หรือปลายวัสดุวัสดุอุปกรณ์นะครับ วางคาไว้ไม่ให้ไปแตะสัมผัสกับพื้นของตู้นะครับ เพราะว่าเพื่อ ให้มันปลอดจากเชื้อโรคนะครับ หรือว่าเชื้อรานะครับ ก็ เป็นข้อแนะนำ เพื่อให้ปฏิบัติตามได้ดังนี้นะครับ อ่ะ แล้วตัวต่อไปครับ ก็คือ ไฟแช็กครับ เวลาที่เราเตรียมอุปกรณ์เนี่ย เปิดหลังตู้นะครับ เราจะต้องฆ่าเชื้อ โดยการลมฆ่าเชื้อนะครับ จะลืมไม่ได้เลยนะครับ ก็ต้องเอาอุปกรณ์เหล่านี้ใส่ไปในตู้ก่อน สิบสอง ชั่วโมงนะขั้นต่ำ นี่คือไฟแช็กไว้สำหรับจุดไฟนะครับ แล้ว อันต่อไปครับ ก็เป็น กรรไกรครับ กรรไกรเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยก็คือกรรไกรมันคือกรรไกรที่ ใช้สำหรับในการ กระเทาะเปลือกปูอะครับ กรรไกรอันนี้ก็คือ ยี่สิบ บาท ร้าน ยี่สิบ บาทมีนะครับ ก็ไม่แพง เอาไว้ทำอะไร ผมจะเอาไว้ให้ดูนะครับ บางครั้งเนี่ย ฝักของกล้วยไม้เนี่ย บางทีมัน ถ้าเพื่อความรวดเร็วเนี่ยครับ ตามแลบที่ไหนๆที่เขาสอนกันเนี่ย เขาก็จะใช้ใบมีดผ่าตัดนะครับ ในการเปิดฝัก แต่มิสเตอร์ชนเนี่ยครับใช้แบบนี้นะครับ นี่คือฝักกล้วยไม้นะครับ เราก็ตัดแบบนี้เลย โชะมันง่ายและสะดวกสบายกว่านะครับ ก็เรียกว่า ตัดกันง่ายๆนะครับ เขาเรียกว่าเปิดฝักแบบง่ายๆ เทคนิควิธีการเหล่านี้ไม่มีใครเขาบอกกันหรอกครับ ก็มีแต่มิสเตอร์ชลนะครับ ก็เรียกว่ามีอะไรดีๆก็มาเผยแพร่กัน อันต่อไปครับ ก็คือ กรรไกรขนาดเล็กลงมานะครับ ทีนี้ไอ้กรรไกรขนาดเล็กเมื่อกี้เนี่ยฮะ มันก็เหมาะสำหรับฝักที่ เอ่อเล็กๆ แต่กรรไกรอันใหญ่ๆเนี่ย เวลาฝักใหญ่ขึ้นมาเราก็ใช้กรรไกร เอ่อเปิดฝักใหญ่ได้อ่าผมจะทำให้ดูนะครับ อีกรอบหนึ่ง อ่าสมมุติ ตัวนี้ครับ เป็นฝักกล้วยไม้ตระกูลมาวิ่ง ซึ่งผมเปิดฝักไปแล้วล่ะครับ เราพอพอกรรไกรเล็กมันเอาไม่ไหวนะครับ เราเวลานั้นเรา ตัดปุ๊บเปิดฝักเลยเห็นไหมอย่างเงี้ยก็ขาด เราก็จะทำการเปิดฝักได้ง่ายขึ้นนะฮะ ซึ่งกรรไกรอันเล็กเนี่ยฮะ เราก็ใช้เปิดฝักเล็กแบบนี้ นี่ฮะ พอเราหั่นมาอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะฮะ วัสดุอุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่งที่มีความ จำเป็นแล้วก็ใช้ควบคู่ไปกับกรรไกรก็คือสิ่งนี้ครับ นี่เลยครับ ด้ามของช้อน ซึ่งมิสเตอร์ชลก็ดัดแปลงมาเป็นเรียก ช้อนเขี่ยเมล็ด นะครับ ก็เรียกว่า เป็นอะไรที่ ดัดแปลงเอาครับ เอาสิ่งที่มีอยู่มาใช้ให้เกิดประโยชน์ สมมุตินะครับ เอ่ออันนี้ เป็นฝักของกล้วยไม้ฝักเมื่อกี้นะฮะ สมมุติว่าผมยังไม่ได้ตัดนะครับ พอเวลาที่ผมจะทำการเปิดฝักนะครับ ผมก็จุดตะเกียงแอลกอฮอล์แบบนี้นะครับ แล้ว แล้วหลังจากนั้น ผมก็ต้องมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้คือสิ่งนี้ครับ เพราะว่าถ้าผมถือฝักในตู้นะ ที่เห็นผมสาธิตเนี่ยคือผมเอามือแหย่เข้าไปในตู้นะครับ อุปกรณ์เหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ในตู้หมดแล้ว ผมก็จะใช้ มือหนึ่งนะครับ เก็บฝักขึ้นมาแล้วก็ลนฆ่าเชื้อ ลนไฟแบบนี้เลยนะครับ พอลนฆ่าเชื้อเสร็จ เอาละครับ ทีนี้ผมจะทำให้ดูว่า ขั้นตอนการทำนี่ลนฆ่าเชื้อเสร็จผมก็จะคาไว้อย่างนี้ก่อนนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ย ผม วัสดุอุปกรณ์ที่ผมจะใช้ในการเปิดฝักทั้งหมด ผมก็ลนฆ่าเชื้อแบบนี้ นะครับ ลนฆ่าเชื้อด้วยไฟแบบนี้นะครับ เมื่อลนฆ่าเชื้อด้วยไฟแบบนี้เสร็จก็มาวาง ไว้ตรงนี้ จะสังเกตเห็นว่าบริเวณของช้อนตรงนี้นะฮะ เขาถูกลนฆ่าเชื้อแล้ว ผมก็มาวาง ไว้บนภาชนะ ภาชนะที่ที่เพลทเนี่ยที่จานเนี่ยครับ ก็คือ มีการทำความสะอาดฆ่าเชื้อมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะนึ่งฆ่าเชื้อมาแล้วห่อมา เอามาเปิดข้างในนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะครับ แล้วอุปกรณ์ชิ้นไหนก็แล้วแต่ที่จะเอามาเปิดฝักนะครับ ผมก็จะลนฆ่าเชื้อทุกอันแล้วก็มาวางไว้แบบนี้นะครับ นี่ ทำให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับ พอบางคนสอบถามมาว่าเอ๊ะขั้นตอนการเปิดฝักทำอย่างไร ทำแบบนี้เลยครับ ไฟแช็กจุดแล้วก็วางไว้ให้เป็นระเบียบ ฝาวางไว้อย่างนี้นะครับอ่ะอีกทีนึงครับ ผมสาธิตนะครับ ผมสมมุติว่าฝักนี้ยังไม่ได้มีการฆ่าเชื้อด้วยไฟ ผมก็ลนฆ่าเชื้อด้วยไฟนะครับ หลังจากนั้นแล้ว ผมก็ใช้ถุงมือที่ผมจับจับได้ครับ จับอย่างนี้เลยนะครับ หรือถ้าบางคนใช้อุปกรณ์นี้สะอาดใช้เป็นก็สามารถที่จะใช้ตัวคีบได้เลย แต่ผมถนัดใช้มือ ก่อนที่จะไปตัดฝักครับ ผมก็จะตัดฝักโชะขึ้นไปนะฮะ ตัดฝักขาดไปแล้วนะใช่ไหมฝักขาดมาแล้ว ผมก็จะใช้นี่เลยครับ ช้อนเขี่ยเมล็ด ช้อนเขี่ยเมล็ดนี่ก็ทำการเทแย่เข้าไปเลยครับ แล้วก็เปิดปุ๊บแบบนี้นะฮะ ตอนที่แขะแย่เข้าไปใหม่ๆปุ๊บ มันก็จะเกิดความคับขึ้นมาแล้วเราก็ใช้สันของช้อนงัดปุ๊บเปิดขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นครับขูดเอาเมล็ดปุ๊บลงขวดเพาะทำอย่างนี้เลยนะครับทำให้เห็นกันแบบนี้จะๆกันเลย อ่ะผมทำให้ดูในอีกฝักนะครับที่ที่เป็นฝักที่มีเมล็ดนะครับ เป็นกล้วยไม้ตระกูลเข็มนะครับ เอาละผมลนฆ่าเชื้อด้วยไฟนะครับ แล้วก็ตัดฝักโชะอย่างนี้ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละใช้ช้อนเขี่ยเมล็ดปึ๊บแทงเข้าไป แบบนี้นะครับ แล้วก็เขี่ยเอาเมล็ดออกมา นี่ครับ จะเห็นว่ามีเมล็ดออกมาแล้วเห็นไหมแล้วก็เขี่ยตรงส่วนนี้แล้วลงไปในขวดเพาะ ขวดเพาะอาหารตรงนี้ครับ เขี่ยลงไปพอเขี่ยหลุดปุ๊บเขาจะร่วงไปเองในขวดเพาะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะร่วงไป อันนี้ก็คือขวดวุ้นอาหารที่เราทำไว้นะครับ ก่อนก่อนที่จะทำการเพาะนะครับ เราก็ต้องเปิดขวดแบบนี้ แล้วก็ลนฆ่าเชื้อแล้วดึงจุกออกมา แล้วก็เขี่ยเมล็ดนี้ลงไปในขวด แล้วก็ลนฆ่าเชื้อแล้วปิดจุกนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ถือว่าผมสาธิตให้ดูเห็นเห็นจะๆอย่างนี้คิดว่าทุกคนคงน่าจะทำได้นะครับ สงสัยอะไรก็สงสัยอะไรก็ตอบถามมาได้ครับ หลังจากนั้นครับ สิ่งที่จะขาดเสียไม่ได้ลำดับสุดท้ายนะครับ ก็คือในเรื่องของการเขียนนะครับ จะเห็นว่าเอ่อเราเพาะมาฝักอะไรสมมุติถ้าเข็มแตดผมก็เขียนอะไรเข็มแตดนะฮะวันที่เท่าไหร่สิบสี่กรกฎาคมหกห้านะครับเอ่ออาหารชนิดไหนก็ใส่ไปนะครับ เท่านี้เองก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับ ก็รอเมล็ดเขางอกนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปมิสเตอร์ชลก็จะมาทำการเอ่อสอนไปทีละขั้นทีละตอนทำไปพร้อมๆกันครับสำหรับคลิปนี้หากท่านผู้ชมท่านใดชอบใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับ แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้ามิสเตอร์ชลจะนำเรื่องราวดีๆมาฝากอีกครับ สวัสดีครับ